ครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทาง กลับไปยัง รถแล้วนะครับ เราก็จะเดินทางไปยังบ้านของหมีต่อนะครับ ตอนนี้เวลาก็9 นาฬิกาพอดีนะครับ
ครับ
ออกเดินทาง
เฮ้ยมันเพิ่งจะ8 โมงเมื่อกี้เนี่ย
9 โมงแล้ว
เหรอ
ทะเลาะกับตัวเองด้วย
ใช่
หนาวมาก
ทะเลาะกับตัวเอง เครื่องดื่มไร้แอลกอฮอล์ครับ
ครับ เดี๋ยวเริ่มเดินทางแล้วครับ ก็มีกลุ่มหนึ่งเขาเดินทางไปก่อน พี่ข้าวกับอาร์ตนะครับ เดินทางไปก่อนแล้ว
ครับ
เราจะตามไป
ครับ เบียร์เย็นๆก็ต้องเปิดสิครับอย่างเงี้ย ฉลองก่อนกับเขยา
เดี๋ยวไงเราจะเล่าประวัติความเป็นมาของแต่ละผาให้ฟังนะฮะว่ามันมีความเป็นมายังไง
แต่ละซัมแต่ละซัม
แต่ละซัมแต่ละซัมด้วย เราจะเดินทางไป
ซัมด็อกซัมแบ็ก
เดี๋ยวพบกันอีกทีหนึ่งตรงหน้าป้าย
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับขณะนี้เวลาประมาณ 9:20 น.
ต่อจากนี้คงไม่มีเธอกับฉัน สุดท้ายแล้วเราก็คงต้องจากกัน เรื่องราวในวันพรุ่งนี้จะเปลี่ยนไปแค่ไหน จะพบอะไรไม่รู้ฉันเองยังหวัง แต่สิ่งที่รู้ตอนนี้คือใจ ของฉัน ไม่ว่าวันพรุ่งนี้นั้นจะเป็นอย่างไร บอกเธอไว้ว่าฉันคงลืมเธอไม่ได้ คงคิดถึงเธอ และมีเธออยู่ในใจ เสมอ เมื่อนึกถึงวันดีๆที่ผ่านมา
ถ่ายแล้วเหรอ นี่ครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่ป้ายบริเวณหลังแปนะครับ ซึ่งถ้าเราเดินทางมาจากข้างล่างนะครับ ก็จะมาถึงสถานที่แห่งนี้ก่อนนะครับก็คือหลังแปและต้องเดินทางจากหลังแปนี้ไปอย่างที่พักอีก3 กิโลนะครับ ซึ่งสถานที่นี้จะเป็นสถานที่ที่ทุกคนเนี่ย ก็คือเมื่อมาถึงเนี่ยต้องมาถ่ายป้ายนี้นะครับ ก็คือป้ายครั้งหนึ่งในชีวิตเราคือผู้พิชิตภูกระดึงนะครับ สังเกตว่าเราจะเห็นนักท่องเที่ยวนะครับกำลังถ่ายรูปอยู่นะครับ สังเกตหน้าตาดีๆ
สวยไหม สีใช้ได้ไหม
ครับอีกสักหน่อยเราก็จะทำการเดินทางลงไปข้างล่างแล้วนะฮะ
สีใช้ได้ไหม
ใช้ได้ก็ได้ครับ เดี๋ยวสักหน่อยเราก็จะ
สีใช้ได้ไหม
ว้าย
คงคิดถึงเธอ และมีเธออยู่ในใจ ความรู้สึกว่ารักที่ฉันมีต่อเธอ จะเก็บไว้เสมอไม่ว่านานเท่าไร และหัวใจ จะรอไม่ว่าเราจะได้พบกั นอีกไหม ไม่ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร บอกเธอไว้ว่าฉันคงลืมเธอไม่ได้ คงคิดถึงเธอ และมีเธออยู่ในใจ ความรู้สึกว่ารักที่ฉันมีต่อเธอ จะเก็บไว้เสมอไม่ว่านานเท่าไร และหัวใจ จะรอไม่ว่าเราจะได้พบกันที่ไหน สิ่งที่จะไม่เปลี่ยนคือใจของฉัน ความรู้สึกว่ารักที่ฉันมีต่อเธอ จะเก็บไว้เสมอไม่ว่านานแค่ไหน และหัวใจ จะรอไม่ว่าเราจะได้พบกัน อีกไหม
หน้าซีดเลย ตั้งกล้อง
เอ้าเบียร์มาทีหลังเราอีกเหรอ
professional
อืม
จริงดิขี้อยู่ตรงไหนวะ
มา ถ่ายรูปด้วย
นี่รีบถ่ายเอาหมวกมาร้อน
ฮะ
ไม่ลงไม่ได้
ครับตอนนี้ คณะเดินทางก็ กำลังเดินลง
เหนื่อยสุดยอดเลยครับ ที่เดินช้าก็เพราะรอคนแก่คนหนึ่งครับ
ดูรองเท้า
ที่แตง
ชื่อเจ
ผมครับ
กำลังเดิน
แอคครับ
ดูครับ รองเท้าผมครับ สุดยอดครับ2 วัน
ตอนนี้ที่คนที่ล้างท้ายก็คือ เจ๊แอกนะครับ
ไม่ใช่เจแอคครับป้าแอคครับป้าแอค
แก่ที่สุด
เออต้องเรียกว่าป้าแล้วอ่ะ
เสียบตูดเสียบตูดย่าง
มึงคิดยังซ้ำแรกมึงไอ้
ครับเราจะไปต่อแล้วครับ
เดี๋ยวสักหน่อยเราก็ถึงซำแรกแล้วก็มารู้ความเป็นมาของซำแรกกันว่า
เอ๊ะ เราจะบอกเขาว่า ถึงบันไดเหล็กแล้วก็ถึงแล้ว
มันเป็นยังไงครับ ครับตอนนี้เรามาถึงลงมาถึงซำแค่แล้วนะครับจะมีผมเอ็กแล้วก็
ผู้ชนะสองคน
เจแตง
เพราะมันแค่
ที่มาของซำแค่นะครับ ผมคิดว่าในความคิดผมคือมันลงมาแค่นี้เองมันก็เลยตั้งชื่อว่าซำแค่ หรืออีกในหนึ่ง ก็คือนู่นครับ แค่ที่นั่ง นี่ไปได้สองความหมายครับแล้วแต่คนจะไปเอา ส่วนที่เหลือก็คงจะยังไม่ลงมายังหาไม่เห็น เราคงจะเดินรอ
เมื่อไหร่มันจะมาถึง นั่งที่เดิมเหรอ
ครับตอนนี้เราก็ลงมาถึง กกซำกกโดนแล้วนะครับ เวลาประมาณ 11:30 น.โดยประมาณ โดยมีสมาชิกที่มาถึงก่อนคือผมและเบบี้แบร์ ได้แต่งไปเข้าห้องน้ำครับ มาถึง3 คน ประวัติความเป็นมาของ กกโดน ทำไมเขาถึงตั้งชื่อว่าซำกกโดนเพราะว่า มีคนหนึ่งขึ้นมาแล้วนะครับเขามานั่งอยู่นาน พักนานมาก คือนั่งเหมือนนั่งกกไข่ครับเขาก็เลยเรียกว่าซำกกโดนคือมันนานเองนะ คงจะมาถึงกันแล้ว เราไปดูชมหน้าค่าตากันเลยดีกว่า นู่นไงครับ โอ้
เฮ้ยงั้นถ้าผ่านขอนแก่นก็ต้องผ่านโคราชอ่ะ
เอสกิโมกับ เบียร์ไฮเนเก้นนะครับ กำลังเลือกปฏิทินกันอยู่
ทำไมจะบ้านมึงเหรอ
บ้าบ้านกูไงคนละทาง
แล้วก็เจ๊เอ็กเดินตามมาท้ายสุด
เฮ้ยหาซื้อลูกอมไปดีกว่าวะมีไปซื้อลูกอมดิอะ
ครับตอนนี้เราก็มาถึงซำกกไผ่นะครับ หลังจากเดินลงมาจากซำกกโดน
เดินลงไหนมันวิ่งมา
เมื่อกี้วิ่งลงมาครับเหนื่อย
กิ้งลงมา
ที่มาของซำกกไผ่ก็คืออยู่ด้านหลังนี่เองนะครับกกไผ่เต็มเลยครับ ส่วนด้านข้างก็กกไผ่ทั้งหมดครับ
จบ
เราต่อไปก็ไปซำกกว้า
กิโล
อีก400 เมตรครับเจอกันที่ซำกกว้าแต่ครับมาถึง สุดท้ายเพื่อนในซำนี้ ตอนนี้เรามาถึงซำไอ้ซำอะไรวะ
นี่อยู่นี่อยู่นี่
ซำกกว่า
3 โลลงข้างล่างจ้า
ครับผม
เหมือนเดินเมื่อวานเลยวะ ไหนในกกว่า ในกกว่า
แล้วก็ต่อไปเป็นผ่าน
นั่นดูแขนเขาเห็นไหมดูแขน
ปี
เห็นไหมดูแขนเขาดิ
กกว่า แสดงว่าตรงมีต้นว่า
ไหน ไหนคะ นี่ไง
โอ้
เนี่ย
เป็นที่มาของซำกกว่านะครับ
นี่
ซำนี้คงไม่มีอะไรเพราะว่ามันน้อย ข้างบนก็คงเงียบเหงา
ไปกันต่อ
แล้วเราก็ไปซำต่อไปกันเลยนะครับครับตอนนี้เรามาถึง พล่านผ่านแปรแล้วครับ
ไม่พูด ไม่มีความคิดเห็นครับ
อันนี้ก็
ไม่มีความคิดเห็นนะครับ
เหนื่อย
เดินมาถึงแล้ว สำหรับความคิดผล ปีหรือแปรปะเนี่ย
แป
ปี แต่
แปร
ร
เอาอีกคืนครับ
โอ้ย
เอาลูกละหลานมาสุดยอดเลย
ก็คือ
โล15 บาท
ผ่าน
แม่ละล้างท้ายเขาอยู่นี่
มี คล้ายๆว่าความคิดผมเนี่ย มีนายพราน คนหนึ่งเขาชื่อพาน ก็เดินผ่านมาแถวๆนี้พื้นที่มันก็เลยเปรไปหมด
จบข่าวไปต่อ
จบข่าวไปซ้ำ ไปต่อตอนนี้เราก็มาถึง ซัมกอซาง จำไม่ผิด เวลาโดยประมาณเที่ยงตรงครับ โดยมีเจ๊แตงเรือนำ มาด้วยไอ้หมีครับ ภาพบรรยากาศโดยรวมซัมนี้ก็ค่อนข้างจะคึกคักคนเยอะนะครับ เป็นที่พักจุดใหญ่
ประวัติความเป็นมา คิดไม่ออกค่ะ
คิดไม่ออก
คิดไม่ออกจริงๆเลยค่ะ
มีนะครับ
ครับ
กอซาง
โอ้ซ้ำก็สร้างแล้ว ซ้ำนี้มีเด็กเป็นซางครับมาอยู่
ทุย ทุยเด็กเป็นซาง
ความคิดนี้คืออย่างนี้
ผมมา
ถ้าความคิดผม มีชาวเขาเข้ามาอยู่แต่ว่าเขาบังเอิญพูดไม่ชัด เขามาก่อสร้างก็คือคล้ายๆกับก่อสร้างของ
2 กิโลมาหน่อย
เมืองไทยครับเขาพูดไม่ชัดเขาเลยพูดว่าก่อสร้าง มันใหญ่ใช่ไหมครับทุกซัมมันจะน้อยๆตอนนี้มันจะใหญ่หน่อย ครับเราก็ไปดูซัมต่อไปคือซัมกกอก
โอเค
ต่อเจอกันที่ซัมกกอกครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ซัมกกอก โดยมีเจ๊แตงมาถึงก่อนเพื่อนแล้วผม ส่วนหมีรู้สึกว่า
มันหมดแรง
ความเจ็บเท้าจะเริ่มมาเกิดขึ้นกับเขาแล้ว ซึ่งไม่ต่างอะไรกับผมครับตอนนี้ผมก็เริ่มเจ็บแล้วเพราะว่าเราเกิดการ
เมื่อยแห้งครับเมื่อยแห้ง
ท้าวิ่งแข่งลงมาครับใช้เวลาเร็วมากไม่กี่ซ้ำ
นี่ไงกกอกประมาณว่าต้นนี้มันเยอะ
มีกอกครับ
ก็คือมันมีกกอก
มีต้นมะกอกเยอะ
แล้วบกอกมันก็เลยไปเรียกกกอกเอาง่าย
เขาไม่เรียกว่าบักกอกเขาเรียกว่ากอก
ครับมันคือมันอยู่เป็นกกมันก็เลยเยอะอย่างที่เห็น
เราก็เดินทางต่อไปอีก400 เมตร
เดินทางต่ออีก400 เมตรจะถึงซัมบอนครับเจอกันที่ซัมบอนครับ ตอนนี้เรามาถึงซัมบอนแล้ว เวลาประมาณเที่ยง 20 นาที ซัมบอน
ต้นบอนเยอะ
ต้นบอนหรือเปล่า ไม่ผมไม่แน่ใจว่าต้นบอนหรืออะไร
เอาไหมว่าเสร็จ
ก็คือ มันเป็นบอน บอนหนึ่งนะครับเขาก็เรียกว่าซัมบอน บอนหนึ่งก็คือไม่รู้อะไรเลย แล้วต่อไปเราก็ไปซัมแฮกกัน ครับตอนนี้เราก็มาถึงสามแหกแล้วนะครับ แต่ละคนสภาพก็ แหกๆนะครับก็คือ ถ้าเปรียบกับเป็นตอนขึ้นมาที่มาของคำนี้คือ ตอนขึ้นมาตั้งแต่ต้นนะครับมันจะเส้นทางที่ค่อนข้างจะขรุขระ พอขึ้นมาถึงก็จะหอบแหกๆกันนะครับ แต่เมื่อตอนลง มันก็จะเกือบจะถึงแล้วมันก็ต้องแหกเหมือนกันเพราะมันไกลครับ ก็เลยต้องหอบแหกๆเหมือนกันนะครับ มันก็เลยเป็นที่มาของซ้ำแหก ก็คือหอบแหกๆนั่นเองนะครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงปางกกข่าแล้วนะครับ มันไม่รู้ว่าคืออะไรกันจัง น่าจะเป็นกกข่าครับ แต่บันไดเยอะชิบหายครับ แล้วก็เราจะไปยัง เชิงเขาครับ ระยะทาง800 เมตร ซึ่งมีล่วงหน้าไปแล้ว2ท่าน คือแตงกับหมี ไปเจอกันข้างล่าง ครับตอนนี้เราก็เดิน ลงมาถึงแล้วนะครับของจริง
เหนื่อยสุดๆเลยครับ
โดยมีหมี และเจ๊แตง
โคตรโคตรเหนื่อย
แล้วผม
เอ็กซี่ครับ
เอ็กซี่ครับ เดินลงมาถึงแล้ว ทีนี้เหลือวุ้นเส้นกับคิงก็เดินตามเป็นคู่
มองไม่เห็นแล้ว
แต่เขาก็เดินด้วยกันนะครับแล้วก็แซงเข้ามา
ปะ
แล้วก็หายไปไหนไม่รู้
นี่ลงถึงเวลา
ไปดูของ
บ่ายโมง15 นาทีครับ
10 กว่า 20ครับลงมาถึง เริ่มสตาร์ท
10 โมงครับ
ประมาณ 10 โมงกว่าครับ มันถึงบ่ายโมง ใช้เวลาโดยเฉลี่ยประมาณ3 ชั่วโมงกว่า0 กิโลเมตรกิโลเมตรที่1
พี่ออก ลง ไม่ลงที่ห้อง ลงแล้วแต่เราต้องลงที่ออกด้วย
ห้ามนำอะไรไปนอกจากภาพถ่ายเราจะไม่เก็บสิ่งใดไว้นอกจากความทรงจำครับ ออกนะครับ
อะไรวะมาบ้านเลขที่เราเท่าไหร่วะเอก300 300เท่าไหร่นะ
84
ซอยไม่มี
ตอนนี้เราก็ลงชื่อออกกันนะครับ
ตำบล
ผมถ่ายผมยังมือสั่นเลยครับ
ครับตอนนี้นะครับเราก็ กลุ่มที่2เป็นกลุ่มหลังสุดที่ลงมาถึง ยังเชิงของภูเขานะครับ เชิงของตีนนะครับ
ตีนเขา
ตีนเขานะครับ ซึ่ง คนอื่นเขาก็เดินทางมาก่อนเรา พอสมควรนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังรอเพื่อนๆที่เขากำลังไปซื้อของฝากนะครับ กำลังเดินมานะครับพี่ตูนเราถอดเสื้อเดินนะครับโคตรหล่อ
โคตรเหมือนอะ
เดินมากับพี่แบร์นะครับ
ใช่เลย พี่ตุน เห็น
นี่ครับหลังจากเล่นคอนเสิร์ตเขาจะถอดเสื้ออย่างเงี้ยฮะ
ใช่เลย ไปปลูกข้าวซะ ไปปลูกข้าวแพ้ด้วย
ต่อไปเราก็จะเดินทางไปยังบ้านของหมีนะครับ
มีน้อยเอากิน
ซึ่งอยู่ห่างจากนี่ประมาณ 70 กิโลนะครับคงนั่งแล้วก็อาบน้ำที่นั่นนะครับ ก่อนที่เราจะเดินทางต่อไปยังลาดกระบังนะครับ
พี่ตูนโชว์พุงค่ะโอ้โหพี่ตูนโชว์พุง
ซึ่งตอนนี้เหนื่อยมาก นี่เวลาตอนนี้ก็ประมาณ 14:05 นะครับ
พุงอันเล็กๆนิดเดียว
ต่อไปก็คงจะเจอกันที่บ้านของอาร์ต
ไป มีน้อย
บ้านของหมีน้อยครับ
เราลืมรองเท้ามาว่ะ
อ่ะ
รองเท้าผ้าใบ
ขอบคุณมาก
เจอกัน
อยู่ไหน
เขาเอาเร็ว
นะครับผมขอสัมภาษณ์
ไปเอามา
เอาเหรอ ขากล่องกับเอา
ไปเอามาโอ้ดู
ครับ อาจารย์เอ็กซ์ครับ
ดูเจเอ็กฝากรอยไว้
ครับผม
ไม่ทราบว่าทำไมอาจารย์เอ็กซ์ถึงเดินขากระเพกอย่างนั้นครับ
เจ็บเข่าครับตอนนี้ ค่อนข้างจะ
เจ็บเข่า
ให้เขาด้วยเหรอ
เจ็บเข่า
อยู่ข้างบนหมดเลยใช่ไหม
เป็นไรครับทำไมถึงเจ็บเข่า
เพราะว่า
เขาก็โดนตีเขา
เจ๊แตงพาวิ่งครับ
แมว
เจ๊แตงพาวิ่งเหรอครับเจ๊แตงพาเอ็กซ์วิ่งเหรอครับ
พากิ้งค่ะเดี๋ยวเอ็กวิ่งเองค่ะ
โอ้กิ้งดูจากหุ่นครับ ผมเชื่อครับ
แข่งกันครับ3 คน ก็
ครับ
ลองวิ่งสัก
เลยเจ็บเข่า
แล้วอย่าง
ประมาณ 20
แข็งกัน
นี้อาจารย์เอ็กซ์จะไปสอนเด็กไงครับ
ก็คงจะยืนเฉยๆหรือไม่ก็นั่งครับ
ยืนแล้วก็
กระเพกกระเพกไปเข้าแถวใช่ไหมครับ
ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันบ้านบีแบร์
กันบ้านนี้ครับ
ครับ
ครับผม
7 นาฬิกาตรงตอนแรกไม่ได้ลงอ่ะ ก็เราก็
ฮะ
กำลังจะเดินทางกลับ ลาดกระบังนะครับแต่ว่า
เออว่ะตอนเลิกกี่โมงวะ
เราจะไปกินข้าวกันก่อน
เราจะมาถึงเขาประมาณกี่โมง
แล้วก็ยิงยาว
ใช่ครับใช่ครับใช่ใช่ใช่
ครับตอนนี้ก็เวลาโดยประมาณ 18:30 น.ข้าวหน้าเป็ด ข้าวหน้าเป็ด
เขาสั่งให้เขายัง
18:30 น.ครับเราตอนนี้เราเดินทางมาถึงจังหวัดขอนแก่น
ข้าวหมูกรอบก็มี
กินข้าวเสร็จจากขอนแก่นเราเดินทางเข้าสู่จังหวัดกรุงเทพมหานคร
ตกลงจะได้แวะเข้าบ้านก่อนอุ้ยลืมบอก
ครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับคุณเอ็กซ์
อยู่บ้านไผ่ครับ
อยู่บ้านไผ่ครับไผ่
ไผ่วงศธรครับ
พงศธรนะครับ
หาไหมครับ
หามากเลยครับ
แล้วพวกคุณนอนทำอะไรอยู่ครับ
คนบ้านเดียวกัน
ก็กะว่าจะ นอนเฝ้ารถ
เอ๊ะครับนอนอย่างนี้
รู้สึกคำแข็งครับ
โอ้ เซ็นเซอร์นะครับเดี๋ยวเราจะเซ็นเซอร์ในภายหลังครับ
ขอจับด้วยหน่อยขอจับด้วยหน่อย
โอ้โหกามากหนาวไหมครับเจ๊แตง
ไม่หนาวเลย
การคำพูดกับการแต่งตัวมันสวนทางกันนะครับ
ไม่เอาเลย
เมื่อกี้เจ๊แตงทำอะไรใต้ผ้าห่มครับ
สู้ๆค่ะ
สารภาพบาปมาซะครับ
ตด
โอ้โห
ตดแบบมีกลิ่นและตอน
โอ้โหมีตอนด้วย
ไม่ใช่
ถอดด้วย
ผมนั่งอยู่กับเจ๊นะครับซึ่งผมปกติผมจะมุดอยู่ข้างล่างนะครับตอนนี้ ทำให้ผมไม่สามารถมุดไปข้างล่างได้ครับต้องรอให้กลิ่นจางก่อนนะครับ
เจลำตะคองมาได้สักครู่หนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าโอ้โห
อยู่ในเขตของปากช่อง
หนาวสุดๆครับ ใช่ไหม
เขตของปากช่อง
ดูนี่ครับบรรยากาศจะเห็นความแตกต่างนะครับตอนนี้เราส่องไปเราเจอเอสกิโม เขากลับมาอีกแล้วครับ
หนาวมากครับตอนนี้
บรรยากาศตอนนี้ครับ
สู้ตายครับ
บรรยากาศตอนนี้เป็นไงครับคุณเบียร์ครับ
กลับมาแล้ว หนาวมากครับผมตอนนี้
คุณรู้จักคำว่าหนาวด้วยเหรอครับ
มันกลับไปอยู่ภูกระดึงอีกครั้ง
เหมือนกลับไปอยู่ใต้สะดืออีกครั้ง
เจ๊แต่ครับขอถามความรู้สึกตอนนี้ครับ
ขาเย็นมาก
โอ้ เรามีหนึ่งท่านนะครับที่กำลังนอนอยู่สองหน้ามาเลยดิเมีย
สู้ตายอย่างเดียวครับ
เราสู้ตายครับไม่สนโลกนอนแม่งคนเดียวเลย นี่เอ็กนะครับขดลองงองอยู่
โคตรน้องๆ
เดี๋ยวเราเจอกันอีกต่อไปนะครับตอนถึงบ้าน